อันนี้ยากใหญ่อันเล็กน่าจะแบบเดียว ทุลักทุเล ผมจะดึงเข้า
สวยงาม
อันนี้คือดึงแบบว่าดึงเป๊ะเวอร์ ดึงแบบแข็งแรงอะขามันใหญ่ ด้าน เออดูสวยนะ แล้วดูดิบ้านอย่างนี้นะปกติ เราติดอยู่บ้านเดียว
อ๋อพี่ทาสีเหล็กเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ประทาสีให้
อ๋อแต่ทำไม่หมด
ครับไป
ทาสีเหล็กอะ ขอบข้างบนเขาทานะ อันนี้ที่เขาทาแค่ตรงนี้
อ๋อ
อันนั้นเขายังทำไม่เสร็จ
อ๋อ
เขาทาเอง
ก็ว่ามันแบบ
เขาทาเองเขาเป็นคนทา คือวันนั้นที่เขามาติดเนี่ยแล้วเราทาสีเพิ่มใช่ปะมันไม่มีสีนั้นมีสีเข้มก็เลยว่าจะทาขอบให้มันหมดเป็นเข้มเข้าใจไหมแต่ทาไม่เสร็จไง
เปิดปิดด้านเดียวนะครับ
เหลือข้างบนเขาก็ทาไม่เสร็จก็เลยที่เขาเก็บสีไม่เสร็จเขาก็จะมานั่งไล่ทาที่อย่างนี้ไม่ว่า ใช่ไหมไม่จะให้มันเนี้ยแบบ ก็เลยเอาไว้ก่อนแล้วกัน เนี่ยแจ๊คอะต้องชอบแน่เข้าใจไหม ที่แจ๊คจะรับได้ที่หลงคน
ไม่รู้ฝนตกเปิด